เห็ดพร้อมใช้ค่ะนี่ต้นต้นน้อยพี่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้นะคะ
ลง พร้อมใช้ ครับ
เอาใส่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาราดราดรอบ
โอ้ ครับ
มันล้างปุ๋ยออกจั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะ ก็ล้างปุ๋ยออกใส่
แต่ว่าจากจากสวนนั่นที่เฮาเพาะเห็ดระโงกมานี่คือเป็นต้นยางใหญ่แล้วเฮาจังไปลาดแม่นบ่ต้นนั้น
สวน สวนนั้นพี่ก็เฮ็ดแบบนี้แหละ แต่ว่าพี่เฮ็ดเอง พี่เฮ็ดเองจากต้นกล้าเลย
แน่ บ่คือเชื้อเห็ดระโงกเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ แม่น ต้นพี่ว่าเห็ดทุกชนิดขยายเชื้อแล้วใส่กับต้นไม้ได้
โอ้ สามารถเฮ็ดได้เนาะพี่พร
ใส่ใน
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรบ้านๆวิธีใหม่ครับสร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซหัวใจคนรักเกษตรครับพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการนะครับในการผลิตเชื้อเห็ดคุณภาพกระจายไปสู่พี่น้องบ้านเฮานะครับแล้วก็วิธีการลงเชื้อเห็ดเพื่อที่จะได้เห็ดระโงกนะครับแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์และก็อยากให้มาเยี่ยมยามพี่พรเห็ดระโงกพี่พรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แบ่งปัน
บุกหลังบ้านเลยเนาะ รกรกก็พากันมาเบิ่ง
มาหลังบ้านแล้วครับพี่น้องครับตรงนี้อ่ะพี่พรครับตรงนี้
บ่ได้เตรียมการอิหยังเลยเดะ
เป็นโรงงานขนาดย่อมกระจายไปสู่พี่น้องแบบคร่าวๆแบบภูมิปัญญา
ค่ะ จ้ะ
พี่พรครับตั้งแต่เริ่มต้นของการผลิตเชื้อเห็ดนี่เริ่มต้นแนวไหนครับพี่พรครับ
พี่ก็สิเก็บเอาดอกเห็ดเอาดอกเห็ดแก่นะคะมาแล้วพี่ก็ใส่กับ
ครับผม ครับ
ขยำใส่กับน้ำตาลทรายนะคะ
ครับ
เอามาหมักไว้จั่งซี้นะคะใส่กระติกแบบนี้เนาะอันนี้ใส่ไว้แบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
สาม
ครับ
สามสี่มื้อ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
อัน อันนี้เพิ่งใส่ค่ะ
อันนี้เป็นเห็ดบ่ครับพี่พร
แม่นค่ะ อันนี้คือเห็ด
โอ้อันนี้คือเห็ดเนาะครับเนาะ
ใส่กับน้ำ อันนี้พี่ใส่กากน้ำตาลนะคะตัวนี้พี่ใส่กากน้ำตาล
ครับ อ่ะต่อครับพี่พร <laughs> อันนี้คือเชื้อเห็ดระโงกเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ แม่น ตัวนี้พี่ใส่กากน้ำตาลซื่อซื่อค่ะ
โอ้
บ่ได้ บ่ได้ใส่อิหยังเลยกากน้ำตาลอย่างเดียว
ครับ ครับอันนี้ประมาณจักดอกครับพี่พร
อันอันนี้อยู่นี่บ่ ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ
ครับ หนึ่งกิโล
แม่น
กากน้ำตาลประมาณเท่าใดครับพี่พร
อยู่ในนี้บ่หลายค่ะ ประมาณครึ่งแก้ว
โอ้ครึ่งแก้วเนาะ
จ้ะ บ่หลาย
โอ้อันนี้มักไว้ดนปานใดครับพี่พรเนี่ย
พี่สิหมักอยู่ประมาณสามสี่มื้อค่ะ
สามสี่วันเนาะมี
สาม สามสี่มื้อมันสิเป็นสภาพนี้ค่ะ
ครับเฮาได้ใส่น้ำบ่ครับพี่พร
บ่ค่ะ
มีแต่กากน้ำตาลโอ้สามสี่มื้อเป็นแบบนี้
แม่น ค่ะ จ้ะ
อื
สามสี่มื้อมันเป็นแบบนี้
ม ซ้ำไหนใส่งานได้ครับพี่พรบัดนี้ครับ
บัดนี้สามสี่มื้อพี่ก็สิเอามาใส่ถังใหญ่นะคะ ถังใหญ่แล้วพี่ก็สิใส่กากน้ำตาลลงไป
กากน้ำตาลใส่อีกเนาะ
ใส่กากน้ำตาลเพิ่มไปอีกค่ะแล้วเอาน้ำฝนใส่
อู้ น้ำฝนใส่บัดนี้
ค่ะ
อื
อันนี้คือพร้อมใช้งานค่ะใช้เกือบเบิดแล้ว
ม โอ้ อันนี้พร้อมใช้งาน
แม่น ใช้เกือบเบิดแล้ว
จากสามมื้อสี่มื้อมาเป็นตัวนี้มามาเป็นถังใหญ่ใส่ใส่น้ำฝนนี่คือ จักมื้อครับพี่พรครับอยู่นี่พร้อมใช้งานนะ
หมักไว้อยู่นี่ประมาณอีกจักสามสี่มื้อเจ็ดมื้อนี่ก็เริ่มใช้ได้
เริ่มใช้ได้แล้ว
แม่นค่ะสามสี่ห้ามื้อไปก็คือถ้ามันนิ่งสภาพมันนิ่งแบบนี้นะคะสภาพมันสินิ่งคือตัวนี้นะมันสิเริ่มนิ่งนะคะ
อ๋อ ครับ นิ่งนี่คือหมายถึงแนวไหนครับ
คือ มันคันมันบ่นิ่งนี่มันสิฟูแบบมันสิเป็นไข่ฮ้อนมันคือมันร้อนน่ะแหมค่ะมันสิเดือด
เป็นแก๊ส
มันสิเดือดปุบๆเลยเดะ
บ่
ดอกเห็ดฟูอยู่นี่มันสิเดือดปุบๆเลยทำ
เป็นแก๊ส
มันยังร้อนเป็นแก๊สแม่นค่ะ
ครับ
เราก็สิคนมื้อละเทื่อเอาท่อ พี วี ซี นี่มาคนมื้อละ
มาคนมื้อละเทื่อ
แม่นค่ะบัดมันนิ่งพร้อมใช้จั่งซี้แล้วก็นำส่งให้พี่น้องเรา
ครับ โอ
ค่ะอันนี้คือใช้เกือบเบิดแล้วจ้ะ
้ อันนี้ใช้เกือบเบิดแล้ว
แม่นค่ะ
อ้าวพี่พรครับที่นี่เชื้อนี่เพิ่นสิเดินได้นี่คือเบิดมีอายุกันบ่ครับนี่
จากที่พี่ศึกษาเรียนรู้มากับ
คร่าวๆจากประสบการณ์เรา
คร่าวๆจากประสบการณ์ของพี่เนาะเพิ่นก็ว่าคันเราหมักได้เจ็ดมื้อขึ้นไปแล้วเราก็ต้องนำไปใช้ภายในสิบสี่มื้อคือใส่ให้เบิด
ต้องฟ้าวใช้
แม่นค่ะ
บ่แม่น
ถ้าถ้า
ปีสองปีเนาะ
บ่บ่บ่
โอ
พี่ก็พี่ก็เฮ็ดแล้วก็ใช้จั่งซั้นแต่ว่าก็สิมีเทคนิคอยู่หน่อยหนึ่ง
้ ครับ
ถ้าเราบ่ทันได้ใช้เราก็เอากากน้ำตาลใส่ไว้ให้เพิ่นกินต่อไปจั่งซี้นะคะก็จั่งเอาไปชะลอไว้
อืม เป็นการชะลอ ให้เชื้อเพิ่นเดินอยู่ในหั้นก่อน
ก็เอาไปใส่แม่นให้เพิ่นเดินให้เพิ่นเดินในหั้น
อ๋อ ประมาณนี้เนาะพี่พรเนาะ
คันซั้นเพิ่นก็สิตายคันเพิ่นตายแล้วก็แค่เป็นปุ๋ยค่ะบ่เป็นเห็ด
<laughs> บ่แม่นจุลิน
เอาไปเฮ็ดแต่ว่าเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้ค่ะแม่นเชื้อราเพิ่นก็สิตายแล้วเพิ่นก็สิกลายเป็นเป็นปุ๋ยนะคะ
ทรีย์ อ๋อ อืม
เป็นปุ๋ยที่ดีเลยเดะ
นี่บ่ครับ
คันเพิ่นตายแม่นค่ะ
อืม พี่พรครับตัวนี้พร้อมใช้งานนี่คือวิธีการใช้นี่เราไปใช้แนวใดครับพี่พร
ก็มันสิมีใช้กับต้นน้อยเนาะเพิ่นก็สิใช้หนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อหนึ่งบางคนใช้กับต้นใหญ่เพิ่นก็โรยเบิดเลยขวดหนึ่งจั่งซี้เบิดต้นเลยเอาไปใส่เบิดต้นเลย
โรยนี่ ได้ขุดหลุมบ่ครับพี่พรครับ
ส่วนมากก็สิผู้มักง่ายก็สิเอาราดเลยเดะ
ราดเลยเนาะ
คันผู้ใดดู๋แหน่เพิ่นก็สิขุดรอบๆแล้วเพิ่นก็สิเอาปุ๋ยโรยเอาฝุ่นโรยนะคะ
อ๋อ ฝนโรย
แม่นแล้วเพิ่นก็เอาหยอดรอบๆรอบๆจั่งซี้
อืม โอ
คันคันผู้ขี้คร้านแหน่ก็ใส่เบิดขวดเทราดๆๆเลยก็มี
้ ใส่ใส่เบิดขวดเทราดเลยก็ได้
จ้ะ
โอ
อันนี้พร้อม้ใช้แต่ว่าพี่บ่ทันได้ตัก
ครับผม นี่เนาะพี่พรเนาะประมาณคร่าวๆอ่ะพี่พรเอ่อ
จ้ะ อาสิตักไปเติมแม่นบ่คะ
แม่นครับถ้าเกิดว่าตักเติมเนี่ยคือประมาณ
ตักไปเติมตักไปเติมใส่ต้นไม้เนาะ
ครับประมาณไหนครับพี่พร
ตักไปเติมใส่ตอนต้นไม้ส่วนมากต้นไม้พี่ยังน้อยพี่ก็สิใส่หนึ่งต่อสาม
อืมครับครับคนกากน้ำตาลอันนี้ประมาณ
เพิ่นนิ่งอยู่ในนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
เจ็ดวัน นี่เจ็ดวันพี่พรดมได้บ่ฮะ
ดมได้ดมซิมเบิ่งบ่
<laughs> บ่เออ
<laughs> มีแต่เห็ดกับกากน้ำตาลอยู่ในนี้บ่มีบ่มีอิหยังอย่างอื่นเลยพี่บ่ได้ใส่อิหยังอย่างอื่นเลยบ่มีเทคนิคห้ยังดอก
หอม หอมเนาะ โอ ครับครับ
พี่บ่ได้ใส่อิหยังเลยอย่าง
แต่ว่าเป็นเห็ดระโงกเนาะพี่พรเนาะ
ก็เห็ดระโงก
เห็ดระโงกใช้ให้หมดภายในเจ็ดวัน
เจ็ดถึงสิบสี่มื้อค่ะใส่ให้เบิดไปหาเอาไปใส่ต้นไม้เบิ่งบัดนี้
เจ็ดถึงสิบสี่วัน ไป มาครับพี่น้องตามมาครับผมอ่ะพี่พร
ไปออกไปทางนี้ก็ได้ค่ะ
ครับเชิญครับผม
กระดามกระดามพอละลูก
อ่ะพี่พรครับนี่คือขั้นตอนไหนครับพี่
ขั้นตอนที่สิเอาไปใส่ต้นไม้น้อยค่ะ
ใส่ต้นไม้หน่อย
เมื่อกี้พี่ตักมาสองเนาะพี่ก็สิเฮ็ดสาม
ครับ
หนึ่งต่อสาม
อืมครับ
เพื่อให้เพิ่นเจือจาง เฮาใส่หลายๆต้นไม้เพิ่นสิลวกเลยเด้
โอ้
ค่ะ ไป
เป็นแก๊สเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ มันเป็น
อืม
ตอนนี้มันบ่เป็นแก๊สแล้ว มันเป็นกรด
เป็นกรดอ๋อ
เพราะว่า
อันนี้คือเชื้อเห็ด
ค่ะ
มา
ภาพทางนี้มันมืด เราไปข้างนั้นดีกว่า
ครับผม
คัน
เอาต่อครับพี่พรมานี่คือคือนี่คือเชื้อเห็ดพร้อมที่จะลง
อันนี้เชื้อเห็ดพร้อมใส่ค่ะนี่ต้นต้นน้อยพี่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้นะคะ
พร้อมใส่ ครับ
เอาใส่แบบนี้เลยค่ะ
โอ้
เอาใส่แบบนี้เลยใส่ใส่พอดีเต็มมันนี่ล่ะ
ใส่แบบนี้เลย
ถุงมันที่อัน อันนี้ไว้นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ ถุงที่เพิ่น เพิ่นหายนี่นะ เพิ่นหายดินมันบ่เต็มคักนี่เนาะ
ครับ
เราก็เอาใส่ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้อันนี้คือเชื้อเห็ดลงในเบี้ยสวนยางเอ้ยเบี้ยพันยางเลย
แม่ แม่นแม่นกะยางนาค่ะ
กะยางหน้า
อันพี่จะใส่ห่างกันประมาณสองสามมื้อนี่ก็ใส่อีกอะนะคะ
ใส่อีก
แม่น ใส่สามสี่เทื่อนี่ก็ ก็ได้แล้ว แต่เรามีเวลาคันพี่น้องอยากเอาไปเร็วใส่ครบสามเทื่อแล้วพี่ก็ให้เพิ่นเอาไป
ครับ อืมครับพี่
แต่ว่าเราสิใส่ติดต่อกันเลยบ่ได้เดะ พี่ต้องสองสามมื้อจั่งใส่สองมื้อหรือสามมื้อขึ้นไปจั่งซี้นะคะ
โอ้ ครับ
จั่งเอาใส่
ครับ
เนี่ยพี่ก็สิใส่จั่งซี้ล่ะ
โอ้
ให้พี่น้องเรา
ครับ
เอาไปปลูกกันนี่แหละ
บัดนี้บัดต้นใหญ่เฮาต้องราดอยู่บ่ครับพี่พรครับ
ต้นใหญ่แบบใดคะ แบบ แบบ แบบอยู่อันที่นั่นบ่สามสี่ปี
สามสี่ปีห้าปีนะพี่แม่นครับ
แม่นค่ะ เอาราดคือกัน แต่ว่า
ราดคือกัน
ต้นใหญ่เราก็บ่ต้องเจือจางหลายปานนี้ก็ได้
อืม
ค่ะ ต้นใหญ่เราเอาอั่นขี้ฝุ่นโรยๆรอบต้นเพิ่นจักหน่อยแล้วก็
ครับ
ไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์นะคะ เคลียร์ให้มันเกิดเป็นอันร่องจักหน่อย
อืม
เอาฝุ่นใส่จักหน่อยจั่งซี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เอาราดราดรอบ
อ๋อ ครับอ
เราสิไปเฮ็ดเบิ่งอยู่บ่
ืม ครับเอ้าพี่พรที่นี่
หรือสิเฮ็ดจั่งใด
พี่น้องซื้อซื้อต้นยางหน้านี่คือพร้อมมีเชื้อเห็ดนำ
ซื้อกับพี่มีเชื้อเห็ดค่ะ
โอ
พี่ใส่เรียบร้อย
้
พี่ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ
ครับพี่ ครับโอ้ใส่ไหในต้นยางหน้าเลย
แม่นใส่แล้วค่ะ พี่ใส่ครบสามเทื่อพี่จั่งให้เพิ่นเอาเมือ
โอ้
ค่ะ
ใส่ครบสามเทื่อเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ อันนี้ อันนี้พี่ได้เพิ่งได้ต้นกล้ามาใหม่พี่เขาก็ใส่
ครับ
อันแปลงนี้พี่เขาก็ใส่เทื่อเดียว แปลงข้างในนั่นใส่สองเทื่อแล้วค่ะ
อื ม ใส่สองเทื่อแล้ว
แม่น แปลงที่ใส่ครบสามเพิ่นเอาไปเบิดล่ะ
ครับ
พี่น้องเราก็มาซุมื้อค่ะมาจองก็มีโทรมาจอง
อืม
ลางคนก็ขับรถมาเอาเอง
ครับพี่พรใส่เสื้อเทื่อนึงนี่โดนปานใดครับเพิ่นเกิดบัดนี้ครับพร้อมกับเปียพันยางสวนยางเฮานี่อ่ายางหน้าเฮาครับโดนปานใดพี่
คันแปลงที่พี่ปลูกแล้วน่ะมันสองปีเนาะเป็นแม่นค่ะ
สองปี พร้อมกับต้นยางเลยแม่นบ่
มะ พี่ก็ใส่แบบนี้ล่ะ มันก็เกิด
บ่
แม่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่บ่มั่นใจนำต้นกล้าปานใดเพราะว่าพี่เอาต้นกล้าจากเพิ่นมา
ครับ อืม
บ่รู้ว่าเขาเจ้าขั้นตอนวิธีการเพาะเขาเจ้าจั่งใด ถ้ามีปุ๋ยเคมีนี่ พี่ก็บ่มั่นใจคือกัน
อ๋อมันก็มีข้อจำกัดอยู่เนาะพี่พรเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
แต่ว่าคันเฮาเฮาเพาะ
แต่ แต่ว่าพี่ก็พยายามใส่ ให้มันห่างระยะเวลาจักหน่อย
อ่า
รดน้ำล้างคันมันมีปุ๋ยก็ให้มันล้างปุ๋ยออกจั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะก็ล้างปุ๋ยออก
แต่ว่าจากจากสวนนั่นที่เราเพาะเห็ดระโงกมานี่คือเป็นต้นยางใหญ่แล้วเราจั่งไปราดแม่นบ่ต้นนั้น
สวนสวนนั้นพี่ก็เฮ็ดแบบนี้แหละแต่ว่าพี่เฮ็ดเองพี่เฮ็ดเองจากต้นกล้าเลย
แน่ บ่
ค่ะพี่เฮ็ดเองจากเพาะต้นกล้าบ่ได้เอาต้นกล้าไผมา
โอ
เอาหมากเอาหมากยางเรานั่นมาตัดตัดเขาเอิ้นปีกมันเนาะตัดปีกมันออกแล้วพี่ก็เอาไปแช่น้ำ
้ ครับครับ อืม ครับ
เอาไปแช่น้ำแล้วบัดนี้พี่ก็เอามามาใส่กระสอบมัดปากไว้
ครับ
สี่ห้ามื้อพี่ไปเบิ่งมันเป็นหน่อขึ้นแล้วพี่ก็หายถุงใส่เสียบเสียบเสียบหน่อมันไว้พี่ก็เอาฟางโปกหน้ามัน
ครับ
โปกหน้าไว้ก็รดน้ำไว้คราวเดียวมันก็ขึ้นประมาณสองเดือนมันมันเป็นต้นขึ้นแล้วนะคะ
ประมาณสองเดือน อ๋อ
พี่ก็ได้ฮอดยามเห็ดเกิดเนาะพี่ก็ได้เห็ดมาแต่ในป่าพี่น้องเอามาให้หมู่พวกเอามาให้
ครับ อืม โอ้
พี่ก็มาเฮ็ดเฮ็ดแบบขั้นตอนที่พี่เว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะแล้วพี่ก็เอามาหยอด
อ๋อ ครับ
อันเชื้อมันย้านมันตายย้านเพิ่นบ่ได้มาให้อีกพี่ก็เอาน้ำตาลมาคนคนไว้อีก
เป็นการชะลอ
ชะลอไว้ค่ะพี่ก็เอามาใส่ครบสามเทื่อ
โอ
ค่ะพี่จั่งได้เอามาปลูก
้ ครับพี่
พอปลูกแล้วช่วงนั้นพี่ก็บ่ได้ค่อยได้สนใจอิหยังล่ะก็คิดว่าอยู่มันคิดแบบย้านนั่นนะค่ะ
ครับ
ย้านแบบว่าเอาอันนั้นอันนี้ไปใส่แล้วย้านมันตายพี่ก็ปล่อยไว้ให้มันอยู่ตามธรรมชาติมัน
อืม ครับ
บ่ใส่อิหยังว่าสิปลูกบักถั่วมันก็ปลูกบ่ขึ้นบักถั่วพร้า
โอ้ครับ
แม่น
อืม
ดินมันบ่งาม
โอ้
พี่ก็เลยอั่นปล่อยไว้เลย
อืม
ปีที่สองเห็ดกำลังสิเริ่มเกิดนี่มันจั่งมีหญ้าขึ้นมาแหน่เดะปีแรกแรกมันบ่มีหญ้าเลยเพราะว่าดินมันสภาพแบบคือจั่งซี้ล่ะเป็นดินถมแบบนี้อะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ย้านมันบ่เกิดพี่ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยย้านว่าเอาปุ๋ยไปใส่อันนั้นอันนี้ไปใส่แล้วย้านมันบ่ขึ้นจั่งซี้นะคะพี่ก็ปล่อยไว้เลยปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติมัน
ครับ อืม ครับพี่พร
พอปีที่สองปีที่สามมาพี่พอเห็ดเริ่มเกิดพี่พี่พี่จั่งค่อยอั่นเอาอั่นเฟือง
เอาเฟือง
แม่นค่ะเอาเฟืองไปปกแหน่
โอ้ ครับ
เอาไปปกบางบางเพื่อว่าให้มันอั่นนี่แหน่แต่ปีแรกพี่ก็บ่ได้คิดว่าสิเอาเฟืองไปใส่เดะ
อืม ครับ
ก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะว่าให้หญ้าธรรมชาติมันขึ้นอะนะคะมันก็ขึ้นบางบางปีแรกแรก
อืม อ๋อ ครับ
ปีที่สองก็ขึ้นมาสิหนาแหน่เพราะว่ามันมีอั่นในมีหยังมันหล่นใส่
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ปล่อยไว้เลยบัดบัดเห็ดเกิดแล้วบัดต้นที่มันบ่เกิดพี่ก็จั่งได้เห็ดอั่นไปวางใส่นำต้นที่มันบ่เกิดนะคะจั่งว่าปีที่สองมันได้เกิดหลาย
อืม ครับ โอ้
ค่ะ
พี่พรครับพื้นที่ที่เราหยอดเชื้อเห็ดลงไปนี่ มันจะเกิดเฉพาะบริเวณพื้นที่แบบลักษณะส่ำถุงบ่หรือว่ากระจายวงกว้างในพื้นที่ที่
ปีแรกมันสิเกิดอยู่เหง้ามันค่ะ
อ๋อ
เกิดอยู่เหง้ามันเลยต้นมันอยู่กลางกลางนี่มันก็เกิดรอบต้นมันเลย
ครับ
ปีแรกพอมาปีสองมันขยายวงกว้างออกไปตามทรงพุ่มมันเลยค่ะ
จากเงา จากเงาเดียวเลย
แม่น
จากเชื้อเห็ดอยู่นี่
ต้นต้นเดียวนั่นอยู่เหง้ามันนี่มันบ่เกิดเลยบัดปีที่สองมา
อ๋อ ครับ
อยู่หม้องเหง้าหม้องต้นมันสิบ่เกิดมันสิเกิดอยู่บริเวณรอบนอกเบิดเลยค่ะ
โอ
ไปจอดกั้นเลยกับต้นอื่นต้นอื่นก็ออกมาอยู่นอกต้นต้นนี้ก็อยู่นอกต้นนั้นก็อยู่นอกมันก็สิกระจายทั่วเลยค่ะ
บ่ครับ โอ้
ปีที่สอง
ปีที่สองที่สาม
ปีสามยังบ่รู้
ปีสามยังบ่ฮู้
เพราะว่าเราเราเราก็ได้สองปี
ต้องมีการเติมเชื้อ ต้องมีการเติมเชื้อเนาะพี่พี่พรเนาะ
อ่า พี่พี่บ่ได้เติม คันใส่ก็คือเอาเอาดอกที่มันแก่น่ะไปใส่ต้นที่มันยังบ่เกิด บ่ได้เอาเชื้อแบบนี้ไปเติมอีกค่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้เติมเฉพาะในส่วนของ
แม่นเติมเฉ
ต้นต้นกล้า
ต้นกล้ากับต้นที่เขาเจ้าปลูกบ่ได้เติมเชื้อน่ะแหม
อืม
เขาเจ้าสิเอาไปใส่อยู่
อ๋อ ครับครับอืม
แต่ว่าของพี่นั่นอยู่สวนแปลงนั้นก็คือเอาแต่ดอก
อืม
อยู่สวนแปลงนี้มีอยู่พี่ไปเติมอยู่สวนแปลงนี้มันบ่ทันได้เกิด
เอาแต่ดอก ครับ
ใส่เชื้อไว้อยู่แต่มันบ่เกิดพี่ก็เอาเชื้อพวกนี้ไปใส่อยู่แต่ว่าปีนี้เกิดอยู่เห็นดอกหนึ่งแล้วอยู่
โอ้
มีดอกหนึ่งอยู่
อยู่ทั้งพุ่นเนาะพี่พรเนาะ
มีค่ะ
พี่พรครับระหว่างการเติมเชื้อในต้นกล้ากับการเติมเชื้อหลังจากที่ต้นยางนานี่ใหญ่นี่เอาไปหยอดลงบริเวณทรงพุ่มนี่อย่างไหนเกิดดีกว่ากันครับ
พี่คิดว่าตัว
จากประสบการณ์
จากประสบการณ์ของพี่พี่คิดว่าตัวตัวเติมในต้นกล้านี่สิดีกว่า
อืม
เพราะว่าการที่เราเติมไปในต้นกล้านี่เชื้อเพิ่นสิติดอยู่ในต้นเพิ่นทันทีเลย
ครับ ครับ
จากที่นักวิชาการเพิ่นว่ามันไวส่ำกันกับไวรัส
อืม
เชื้อราตัวนี้เนี่ยเราเทใส่นี่มันติดแล้วเพิ่นว่า
ครับ
แต่พี่พรก็บ่บ่มั่นใจดอกว่ามันสิติดทุกต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เพราะว่าคือจั่งอยู่สวนพี่พรนั่นมันก็เกิดเป็นบางต้น
อืม
บางต้นก็ยังบ่เกิด
โอ้
ค่ะ บางต้นบางต้นมันก็ยังบ่เกิดก็จั่งก็เอาเก็บจากต้นที่มันเกิดนั้นไปวางไว้จั่งซี้นะคะ
บางต้น บางต้น โอ้
แม่น
ครับพี่โอ้พี่พรถ้าเริ่มเริ่มต้นจากการที่ประสบการณ์ที่เฮาลงเชื้อเห็ดในในต้นกล้ากับการเพาะเบิ่งเห็ดระโงกนี่ได้ผลเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ ได้ได้ได้
พี่น้องมาเบิ่งทั้งพี่ครับให้พี่น้องเบิ่งมาจากจากมุมนี้ไปมุมนั้นนะครับอันนี้คือเชื้อเห็ดเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ
แบบง่ายๆสไตล์สไตล์พี่พร
แม่นค่ะ
แสดงว่าเห็ดที่เป็นเห็ดระโงกนี่มีเห็ดพิษเห็ดหยังอื่นมาปนบ่ครับพี่พรครับนี่
อยู่สวนพี่แปลงนั้นเห็นมีเห็ดดอกหนึ่งที่สีเป็นสีเป็นสีส้มคือกันกับเห็ดระโงก
ที่ผิดปกติ
แต่มันสิแตกต่างกันหลายเราก็รู้ว่าเป็นเห็ดพิษ
โอเคพี่น้องฮู้อยู่ดอกเวลากินเห็ด
แม่นแม่นค่ะ มันสิบ่คือกันเลย เป็นเราบ่เคยเห็นเราก็สิบ่กิน
อ่า อื
ค่ะ
มครับ
บ่รู้ว่ามันมาจาก
เชื่อบ่
เชื้อเห็ดบ่หรือว่ามันมันกลายพันธุ์บ่หรือว่ามันมาจากตัวอื่นก็บ่รู้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
เป็นดอกสีส้ม
อืม
แต่ว่ามันลักษณะที่มันเกิดมาน่ะคือเราบ่เห็นตอนที่แรก
ครับ
บ่รู้ว่ามันเป็นไข่หรือเป็นหยังพอเห็นดอกมันบานแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ เห็ดพิษนี่พี่น้องเราสิรู้ดีดอก
โอ้ ฮู้ดีดอกเนาะ
แม่นค่ะเห็ดพิษพี่น้องเรารู้นี่ผู้เชี่ยวชาญเขาเจ้าเขาเจ้า
แม่นครับผู้เชี่ยวชาญ ครับ
คนที่เขาเข้าป่าหาเห็ดกินตลอดนี่เขาเจ้าสิบ่เขาเจ้าสิรู้จักเบิดซุชนิดเห็ด
เอา อืม ครับพี่
ค่ะ ปีนี้พี่พยายามหาเห็ดป่ามาลงเพิ่ม
โอ้ ครับ ครับพี่พร
มาลงเพิ่มในในเชื้อเห็ดระโงกเรานี่ล่ะ
อืม
ส่งต่อให้พี่น้องเรา
ครับ
เห็ดไข่พี่ไปเก็บเองเลยเดะ
เห็ดไข่ก็ได้
แม่น
โอ
ไปเก็บ้เองได้แหน่บ่ได้พี่ก็ไปซื้อเพิ่นนำ <laughs> พี่เป็นคนที่มักกินเห็ดแต่ว่าพี่บ่ค่อยเข้าป่าหาเห็ดอะนะจั่งว่าพี่ได้ปลูก
ครับ ได้ปลูกเองเลย
ค่ะ
ย่อส่วนมาไว้อยู่พื้นที่เฮาเบิดเลย
แม่น หว่างหว่างค่ำนี่
<laughs> ครับ
พี่น้องมาเยี่ยมเดะก่อนหน้าคุณสิมาพี่น้องมาแต่ศรีสะเกษเพิ่นก็มา
อืม ครับ
มาเอาต้นกล้า
เอาต้นกล้า
เอาเชื้อเห็ดนำ
ครับ
บัดนี้ก็เลยพาเพิ่นไปชมเห็ด
อืม
พี่ก็เลยพาเพิ่นเข้าป่าน้อยน้อยของพี่อยู่หั้นข้างป่าเห็ดระโงกหั้น
ครับ
ไปได้เห็ดก่อได้เห็ดถ่าน
เนี่ย
ได้หลายเลยเดะ
คิดว่ามาจากเสื้อที่เฮาเพาะบ่ครับพี่พร
บ่น่าจะแม่นค่ะมันมันน่าจะเป็นเชื้อที่ของพี่ที่พี่เอาเห็ดตัวนั้นมาถิ้มไว้แต่มันอยู่ป่าข้างนอกข้างนอกป่าเห็ดระโงกนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ อื มครับ
ป่าตัวนั้นสิเป็นสิเป็นป่าไม้อันไม้อะลางไม้กะบากจั่งซี้นะ
ไม้ล้าน ครับ
บ่
อืม
บ่แม่นป่าเห็ดระโงก
โอ
มัน้สิเป็นเห็ดดินที่ไทบ้านเราเอิ้นเห็ดดินเนาะ
ครับ
มันสิมีเห็ดก่อมีเห็ดก่อแล้วก็มีเห็ดถ่าน
อืม
เกิดเองตามธรรมชาติเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
เกิดเกิดเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
ครับต้นกล้าพันธุ์ที่ไปเพาะเชื้อเห็ดนี่ยางนานี่เพาะเองบ่ครับพี่พรครับแม่นบ่
พี่เพาะเองได้อยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าปีนี้พี่นำเข้าจากพี่น้องเราเพราะว่าบ้านเรามันแล้ง
ส่วนหนึ่ง โอ้ โอ้ อ๋อ
พี่บ่ได้หมากยางปีนี้พี่ก็เลยบ่ได้เพาะหลาย
ครับพี่
ส่วนหนึ่งก็นำเข้าจากพี่น้อง
ครับ
ผู้มักต้นไม้
โอ้
ผู้เพิ่นปลูกต้นไม้
ครับ
ค่ะ
เห็ดที่เฮาเพาะลงเชื้อกล้ายางนานี่ถ้าปีสองปีบ่เกินนี่เฮาสามารถที่จะเป็นส่วนเติมเต็มให้พี่น้อง
ได้ค่ะได้
ได้อยู่เนาะพี่พรเนาะ
ได้ได้แม่น
ในราคาที่แถม
ถ้าถ้าสมมุติว่าสอปีสองปีเห็ดเราบ่เกิดเนาะต้นยางนาที่เราไปปลูกนี่เห็ดบ่เกิดเราก็เอาเชื้อไปเติมต้นใหญ่ได้หรือว่าเติมเชื้อในต้นน้อยแล้วเอาต้นน้อยไปปลูกใกล้ๆได้ค่ะ
<laughs> อ๋อ
แม่นมันสิเฮ็ดให้เกิดเร็วคือต้นของพี่ต้นหนึ่งอยู่หั้นนั้นสองต้นแหมเอาห้ามันเกิดห้าปีแล้วค่ะ
ครับ
พอเราเอาเชื้อไปเติมนี่ปีที่เจ็ดมันเกิด
ได้ผลบ่พี่พร
ได้ผลค่ะ
โอ้
ปีที่เจ็ดเกิดเหตุ
ครับอืมการการเพาะเชื้อนี่ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะพี่พรเนาะคือให้เชื้อมันนิ่งว่าไง
แม่นตอนสิใช้พี่ให้มันนิ่งแบบนี้พี่จั่งเอามาใช้เพราะว่าเพิ่นลงเพิ่นลงไปอยู่ในต้นไม้นั่นเพิ่นก็สิถูกน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ดงานของเพิ่นต่อ
อืมภายในปีสองปีเนาะพี่พรเนาะ
ถ้าถ้ามันยังอั่นนั่นมันสิร้อนเดะ
อืม
นั่นคุณไปเบิ่งต้นนั้นเบิ่งดูเห็นหุ่งบ่
ครับ
พี่ใส่มื้อนั้นน่ะมันมันบ่
ครับ
ขยับไปอีกค่ะ
ครับพี่พร
ใบมันสิเป็นลวกๆค่ะค่ะกลุ่มนั้นกลุ่มนั้น
อ๋อ กลุ่มนี้
แม่นค่ะ
โอ้
มันสิเป็นมันสิมีใบที่มันอั่นลวกๆขึ้นมานี่ใบใหม่นี่ค่ะนี่นี่
บ่ครับพี่พรเกิดจากหยังครับพี่
ใหม่ๆนี่จ้ะ มันเป็นกรดแห้งเนี่ยมันพี่น่าจะใส่หลายโพดเพราะว่ามื้อนั้นพี่ก็สิฟ้าวนำพี่น้องเราเนาะเร่งให้เร่งใส่เชื้อให้มันติดไวๆเด้อสิเอาไปปลูกจั่งซี้นะค่ะ
กดแห้ง อืม ครับ โอ้
พี่ก็มาเติมก็ใส่หลายแหน่จักหน่อยนี่จั่งว่าบัดนี้พี่ก็เซาใส่หลายเดะ
อืม อื
มันสิเฉาเลยบัดนี้พี่ก็มาเอาน้ำราดราดให้มันอันนี้มันก็ฟื้นขึ้นมาค่ะมันสิเป็นแบบนี้เลยมันเป็นกรดพี่ว่า
ม โอ้ คิดว่า เกิดจากเชื้อเห็ดเรา
แม่นเชื้อเห็ดมันแรง
ครับ
มันเราใส่หลายเกินถ้าพี่น้องอั่นเอาไปใส่ต้นน้อยก็คือต้องเจือจางให้มันหลายๆนะคะ
อื
แม่น
มครับผมเจือจางหลายๆ
แม่น
ถ้าความเข้มข้นหลายนี่
ความเข้มข้นหลายมันสิเฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับบ่แม่นว่าเห็ดสิเกิดหลายเนาะพี่พร
ต้น บ่ค่ะบ่ทันได้เกิด
<laughs>
บ่ทันเกิดตายก่อนเทื่อสิฮอดสองปี
โอ้
จ้ะ
เราต้องถนอมต้นเอ่อต้นกล้านำ
แม่นแม่น
อ๋อครับเอ้าถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่ซื้อต้นพันธุ์แบบนี้เราไปเติมในเอ่อต้นในไม้ป่าก็ได้
ต้นไม้ป่าต้นไม้ป่าที่เราถอนมาแต่ในป่าเราก็สามารถไปเติมได้ค่ะ
โอ
แม่น้ไปเติมอันนี้นี่อันก็สิได้มุงแบบนี้นั่นฝนมันตกแล้วมันเข้าไปเติมเชื้อบ่ได้อยากฟ้าวเติมเชื้อก็เลยอั่นมุงแบบนี้ไป
อืม
ไปนั่งเติมเชื้อคันสิเติมทั้งฝนตกพะย้านมันสะล้างหนีเบิด
อ๋อครับ
จ้ะ
พี่พรครับพี่
ก็เลยมุงไว้แบบนี้
พี่พรมองว่าอันนี้เป็นการต่อยอดต่อยอดอาชีพเสริมให้พี่น้องทางบ้านไปเอ่อเพาะเลี้ยงเห็ดแบบง่ายๆบ่
พี่ว่าสามารถเป็นอาชีพหลักได้เดะ
อ๋อ
ค่ะสามารถเป็นอาชีพหลักได้เลย
ครับ
พี่ว่าสิดีกว่าสวนทุเรียนอีก
นี่แม่นบ่
แม่น
อันนี้คือจากประสบการณ์เนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องสนใจอยากมาผลิตเชื้อเห็ดนำนี่ยินดีเปิดศูนย์เรียนรู้อยู่ตัว
ประสบการณ์ ได้อยู่ค่ะได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เห็ดเราหั้นบ่เกิดหลายปานใด
<laughs> อันนี้เป็นเห็ดธรรมเป็นเห็ดธรรมชาติเนาะพี่พรเนาะ
น้อยน้อยก็พอเฮ็ดได้ เป็นเห็ดที่พี่ปลูกนี่ล่ะ
อ๋อ
หาธรรมชาติมาก็สามารถเฮ็ดได้ค่ะ
โอ้
พี่ว่าเห็ดทุกชนิดขยายเชื้อแล้วใส่กับต้นไม้ได้
สามารถเฮ็ดได้เนาะพี่พร
ใส่ในพื้นที่เราได้
โอ
ใน้พื้นที่เรามีมีมีป่าหย่อมๆจั่งซี้นะ
โอ้
พี่ว่าใส่คือของพี่น่ะเห็นแล้วอยู่คันคันฝายน่ะ
ได้ผลอยู่
ได้ผล
พี่พรช่วงช่วงไหนที่เห็ดเพิ่นเพิ่นหลาเห็ดเพิ่นเริ่มไหวครับ
พี่ว่าตุลานี่น่าจะวายแหละปีนี้บ่แน่อาจจะเกิดหลายแล้วก็วายในรอบรอบนี้ก็ได้หรือว่าจะอีกสัปดาห์หนึ่งข้างหน้าก็ได้
ตุลาเนาะ อ๋อ เราบ่สามารถที่จะ
แม่นค่ะเพราะว่าปีที่แล้วมันก็เกิดอยู่ในเดือนตุลามันก็เบิดไป
กำหนด ได้ อืม
เดี๋ยวนี้ก็ลากยาวมาตั้งแต่วันที่สิบของเดือนที่แล้วก็มาฮอดนี้ก็กำลังสิเบิดค่ะกำลังสิเบิดแล้วของปีนะ
ครับ อืม อืม อ๋อ ครับ ไปเห็นสวนนั่นของพี่พรเนี่ยโอ้ยเนาะเห็ดระโงกเนาะ
จ้ะสวนนี้มื้อนี้มีดอกหนึ่งไปเบิ่งบ่
ครับ พอได้ชมอยู่บ่ครับ
มีดอกหนึ่งค่ะสวนนี้
ไปครับพี่น้องตามมาครับ
<laughs>
ค้างไว้สักก่อนหน่อยหนึ่งป๊อก